同学们好，今天我们来复习拼音声母 ทบทวนพยัญชนะพินอิน พยัญชนะพินอินมีทั้งหมด 23 ตัว วันนี้เราจะมาทบทวนพยัญชนะพินอินทั้งหมดกันนะคะ วิชาพินอินไม่มีหนังสือนะคะ เด็กๆตั้งใจดูคลิปและทำการบ้านส่งเหล่าซือก็พอค่ะ สมุดพินอินยังไม่ต้องทำนะคะ เรามาทบทวนพยัญชนะพินอินทั้งหมดกันนะเด็กๆ อ่านตามเหล่าซือด้วยนะ ปอ ป้าปะ คุณพ่อ 再读一遍 ปอ ป้าปะ คุณพ่อ โพ เผ่า วิ่ง 再读一遍 พอ เผ่า วิ่ง มอ มาม่า คุณแม่ 再读一遍 มอ มาม่า คุณแม่ ฟอ เฟิง ลม 再读一遍 ฟอ เฟิง ลม เตอ ต้ง ถ้ำ 再读一遍 เตอ ต้ง ถ้ำ เทอะ ทู่จื่อ กระต่าย 再读一遍 เทอะ ทู่จื่อ กระต่าย เนอะ ไหนใน คุณย่า 再读一遍 เนอะ ไหนใน คุณย่า เลอ เหล่าซือ คุณครู 再读一遍 เลอ เหล่าซือ คุณครู เกอ เก้อเก๋อ เกอ เก้อเก๋อ พี่ชาย เคอ เขอเลอ เคอ เขอเลอ น้ำโคลา เฮอ โหจื่อ เฮอ โหจื่อ ลิง จี จีตั้น จี จีตั้น ไข่ไก่ ชี ชี เลข 7 ซี เสี่ยว ซี เสี่ยว เล็ก จือ จั้น จือ จั้น ยืน ชือ ชื่อ ชือ ชื่อ กิน ซือ ซื่อจื่อ ซือ ซื่อจื่อ สิงโต ยือ ยื่อ ยือ ยื่อ พระอาทิตย์ จือ จื้อ จือ จื้อ ตัวหนังสือ ชือ เฉาเหมย ชือ เฉาเหมย สตรอเบอรี่ ซือ ซื่อ ซือ ซื่อ เลข 4 อี อี เลข 1 อู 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 เลข 5 ปอ ปอ พอ พอ มอ มอ ฟอ ฟอ เตอ เตอ เทอ เทอ เนอ เนอ เลอ เลอ เกอ เกอ เคอ เค เฮ เฮ จี จี ชี ชี ซี ซี จือ จือ ชื่อ ชื่อ ซือ ซือ ยือ ยือ จือ จือ ชื่อ ชื่อ ซือ ซือ อี อี อู อู 接下来我们来玩游戏พวกเรามาเล่นเกมกันนะคะ今天的游戏是听一听找一找เกมในวันนี้เป็นการฟังแล้วก็หาตัวพยัญชนะพินอิน ตั้งใจฟังนะเด็กๆ第一题ข้อที่1ตัวที่1ปอตัวที่2เกอ ตัวที่เราซื้ออ่านคือตัวปอคิดว่าเป็นซ้ายมือหรือขวามือคะ ตัวยา ตัวที่อยู่ด้านซ้ายมือ第二题ข้อที่2ตัวที่1ชี ตัวที่2จือ ตัวที่เราซื้ออ่านคือตัวจือคิดว่าซ้ายมือหรือขวามือคะ ตัวยา ตัวที่อยู่ด้านขวามือ ที่ซันถี ข้อที่3ตัวที่1เลอตัวที่2เฮอ ตัวที่เราซื้ออ่านคือตัวเลอคิดว่าเป็นตัวซ้ายมือหรือขวามือคะ ตัวยา ตัวที่อยู่ด้านซ้ายมือ ที่ซื่อถีข้อที่4ตัวที่1เนอตัวที่2ซี เราซื้ออ่านตัวเนอคิดว่าเป็นตัวด้านซ้ายมือหรือขวามือคะ ตัวยาตัวที่อยู่ด้านซ้ายมือ ที่อูถี ข้อที่5ตัวที่1มอ ตัวที่2อี ตัวที่เราซื้ออ่านคือตัว มอ คิดว่าเป็นตัวด้านซ้ายมือหรือขวามือคะ ตัวยา ตัวที่อยู่ด้านซ้ายมือ你们真棒。
今天的作业是第10次 การบ้านครั้งที่ 10 一，把带有拼音声母 ป จื ซี เน เล 的语圈出来 คำสั่งที่ 1 ให้เด็กๆหาพยัญชนะพินอินตัวป ตัวจื ตัวซี ตัวเน ตัวเล เมื่อเด็กๆหาเจอแล้วให้เด็กๆวงกลม เด็กๆหาให้เจอนะคะ 二，写一写 คำสั่งที่ 2 ให้เด็กๆคัดตัวพินอินตามตัวดำที่เราซื้อให้มา เด็กๆคัดให้สวยงามนะคะ 同学们再见 บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ